สนับสนุนโดยคลินิกเต้านมโรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาแคลเพล็กซ์แคลเซียมเจ็ดร้อยมิลลิกรัม plus โบรอน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้คุยเรื่องการเมืองเข้มข้นนะครับเมื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณพิชัยรัตตกุลนั้นตัดสินใจเข้าร่วมเวทีปฏิรูปสภาปฏิรูปการเมืองของรัฐบาล ถึงแม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ ต้นสังกัดของคุณพิชัยซึ่งเคยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคนั้นจะมีมตินะครับไม่เข้าร่วม เมื่อรัฐบาลไม่ชะลอหรือว่าถอนร่างกฎหมายนิรโทษกรรม โดยระบุว่าการตั้งเวทีสภาปฏิรูปการเมืองซึ่งไปเชื้อเชิญคุณพิชัยซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคเนี่ย อันนั้นจะเป็นเครื่องมือในการล้างผิดจะเป็นปาหี่สร้างภาพและอาจจะยิ่งก่อให้เกิดความขัดแย้ง และก็ระบุนะครับว่าคุณพิชัยไปฐานะส่วนตัว ไม่ได้ไปฐานะของประชาธิปัตย์แต่ประการใด วันนี้จะคุยกับคุณพิชัยรัตตกุลนะครับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สวัสดีครับคุณพิชัยครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ถามตรงไปตรงมาเลยนะคุณพิชัยขณะนี้มีเลือดประชาธิปัตย์สักเท่าไหร่
เอา เลือดเลือดประชาธิปัตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
อ่าแล้วรู้สึกยังไงกับการที่ผมถามตรงๆนะฮะ ลูกพรรคประชาธิปัตย์รุ่นใหม่ออกมาต่อว่าต่อขานคุณพิชัยเนี่ย
เอ่อผมอ่านหนังสือพิมพ์เหมือนกัน
ครับ
เอ่อผมมีความรู้สึกว่าผมผมไม่ถือสาเลย
อืม
ไม่โกรธไม่ถือสา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น อย่าไปเอาเรื่องคำพูดเรานั้นมันเป็นเป็นอารมณ์เลย
อืม
ผมไม่ถือเรื่องนั้นเป็นอารมณ์
ไม่ถือนะฮะ
ไม่ถือ
ทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมเวทีกับรัฐบาลทั้งที่ประชาธิปัตย์มีมติชัดเจนว่าไม่ร่วม
ก็เนื่องจากว่าผมไม่ได้เกี่ยวกับพรรค
อืม
ในแง่การบริหารงานของพรรคเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น การที่มือผู้แทนรัฐบาลมาหาผม มาคุยเรื่องนี้กันนั้น
ครับ
อย่าลืมว่าผมปีนี้ผมแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับ
อืม
เดือนหน้ากันยายนก็จะเพิ่มจะเริ่มแปดสิบแปดแล้ว
ครับ
เวลาที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมมันน้อยเหลือเกินแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นผมมีความตั้งใจตลอดเวลาหลังจากที่เกษียณทางการเมืองแล้ว
ครับ
ว่าถ้าผมมีอะไรทางอะไรที่ทำได้เพื่อส่วนรวม
ครับ
ไม่ใช่เพื่อประชาธิปัตย์
อืม
ไม่ใช่เพื่อคนอื่นอะไร
ครับ
ผมจะทำ
อืม
ขอให้มีงานที่ทำเพื่อส่วนรวมได้โดยไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัว
ทำไมถึงเห็นว่าเวทีนี้ถึงจะไปได้ถึงจะนำมาซึ่งการยุติความขัดแย้งได้
ผมคงคิดว่าไม่มีใครตอบได้ว่าเวทีนี้จะทำสำเร็จหรือไม่
อืม
จะนำไปสู่การที่รัฐบาลมีความตั้งใจหรือไม่
ครับ
ผมผมผมไม่ทราบ
อืม
และผมก็ไม่แน่ใจ
ครับ
เพราะว่านโยบายเพราะว่าไอ้ การเสนอเงินในการปฏิรูป
อืม
การเมืองนี่มันไม่ใช่เป็นครั้งเดียวมันมีมารู้ว่ากี่สิบครั้งมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วแต่ละครั้งก็มีข้อมูลดีๆต่างๆออกมา
ครับ
ข้อเสนอแนะออกมาต่างๆแยะ
อืม
แต่ว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
อืม
รัฐบาลตลอดเวลาที่ผ่านมา
ครับ
จึงไม่หยิบยกเรื่องดีๆอย่างที่คณะของคุณอนันต์ปัญญารชุนก็ดี
อืม
คณะของอาจารย์หมอประเวศก็ดีคณะดรคณิต
ครับ
ก็ดีเราเนี่ย เป็นตัวอย่างผมอ่านดูคร่าวๆดูนะ
อ่า
มีข้อเสนอแนะดีๆมากในการที่จะปฏิรูปการเมือง
ครับ
แต่ทำไม ทำไมรัฐบาลที่ผ่านมาตลอดมา
อืม
จึงไม่หยิบยกของดีๆเหล่านั้นขึ้นมาใช้
นั่นน่ะสิฮะในมุมหนึ่งก็แปลว่ามีการศึกษาพูดคุยกันมาตั้งหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่เคยถูกเอามาใช้และทำไมคุณพิชัยถึงเข้าร่วมในครั้งนี้ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเดิมๆอีกแล้วมันก็แก้ไม่ได้
ครับครับ ผมคิดว่า วันเวลานี้ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องมาร่วมกัน
อืม
ต้องยอมรับก็ว่าความขัดแย้งในบ้านเมืองเรานี่ ถ้าปล่อยไปแบบนี้นับวันจะเพิ่มขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
เราคงไม่อยากเห็น เหมือนอย่างอียิปต์
อืม
คนตายเป็นพัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากเราเองในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งไม่ใช่พูดในฐานะเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ และไม่ได้พูดเพื่อประชาธิปัตย์และไม่ใช่เพื่อพรรคเพื่อไทย
ครับ
แต่เพื่อคนส่วนรวม
อืม
เพื่อประชาชนส่วนใหญ่
อืม
เพราะเหตุว่าประชาชนวันนี้ในความเห็นของผมคุณสรยุทธ์เบื่อ
ครับ อืม
เบื่อการขัดแย้งเบื่อการถกเถียงกัน
อืม
ไม่ว่าในสภาหรือนอกสภา
ประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกอย่างนั้น
ผมรู้สึกผมผมเชื่อมั่นเหลือเกินเป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผมมีอะไรที่ทำให้ความเบื่อหน่ายความหวาดระแวงความขัดแย้งกันนี่ลดลงไปบ้างเล็กน้อย
อืม
ก็จะเป็นการดี
ถึงแม้จะไม่รู้เป้าหมายว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแก้ได้แก้ไม่ได้
ใช่
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะ
ให้ไปมีส่วนร่วมก็ได้
ขอให้ขอให้พยายามอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ผมมองในแง่ดีว่า เราควรเราน่าจะสำเร็จบางประการ
อืม
อย่างน้อยที่สุดมีสำเร็จบ้างเล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ครับ อืมยังดีกว่า
ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
นะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งผมถามตรงๆอย่างประชาธิปัตย์หรือพันธมิตรเขาก็มองว่านี่เป็นเกมการเมืองเป็นการยื้อเวลาเพื่อจะผลักดันกฎหมายนิรโทษจะล้างผิด ให้คุณทักษิณนะอันนี้ฝั่งนั้นเขาว่าอย่างนั้น ตัวคุณพิชัยไม่กลัวเหรอว่าจะตกเข้าไปอยู่ในเกมการเมืองกลายเป็นเครื่องมือประชาธิปัตย์อาจจะมองว่าคุณพิชัยกำลังเป็นเครื่องมือ ของรัฐบาลหรือไม่
มีเพื่อนฝูงหลายคนที่หวังดีต่อผมส่วนตัว
ครับ
แต่เขาไม่มีเกี่ยวข้องกับการเมือง
อืม
โดยส่วนตัวเขาก็เป็นห่วงผมในเรื่องนี้
ครับ
ผมบอกว่าเชื่อผมนะนะ การตัดสินใจของผมคราวนี้นั้นนะหนึ่ง อย่างผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้แล้วไม่ใช่เพื่อพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เพื่อพรรคเพื่อไทย
ครับ
ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อ คิดว่า สิ่งที่เรามีเล็กๆน้อยๆในความคิดของเรานี่
อืม
อาจจะ ช่วย ความขัดแย้งหรือความรุนแรงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปให้ลดลงบ้างได้
อืม
ถ้าลดลงไปแล้วนิดเล็กน้อยผมก็จะดีใจ
ถึงแม้อาจในที่สุดอาจจะเป็นปาหี่ก็ได้นะฮะอย่างที่มีคนสบประมาท
คนเขามีความคิดยังไงเราห้ามก็ไม่ได้นะครับคุณสรยุทธ์
อืม ครับ อืม
เราห้ามไม่ได้เนี่ย
ทำไมคุณพิชัยถึงไม่คิดว่าแบบเดียวกับประชาธิปัตย์ว่าถ้าจะคุยกันประชาธิปัตย์ก็ยินดี ถ้ารัฐบาลถอนหรือชะลอกฎหมายนิรโทษกรรมแล้วมาคุยกันก่อน แล้วเห็นตรงกันค่อยเสนอกฎหมายนิรโทษเข้าไปใหม่ทำไมถึงไม่ออกแนวนี้
นี่ครับเป็นประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วยกับประชาธิปัตย์ในเรื่องการเจรจาความเมือง
เงื่อนไข
ไม่เงื่อนไข
อืม
ผมคิดว่าในการเจรจาเรื่องความเมืองเนี่ยผมเจรจากับโพพจน์มาแล้วผมเจรจากับเวียดนามมาแล้วผมเจรจากับลาวมาแล้วก่อนที่เราจะมีสัมพันธไมตรีกัน
อืม ที่เคยไปพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านนะพูดกันในยุคนั้น
ใช่ในการไม่ใช่ไปพูดคุยไปสถาปนาความสัมพันธ์เขาเลย
อืม
ไปจับมือดีเขาเลย
ครับ
ผมบอกแล้วว่าไม่ผมไม่มีเงื่อนไขล่วงหน้า
คือต้องไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมฮะ
ถ้ามีเงื่อนไข
เวลาจะเจรจากันเนี่ย
ไม่มีเงื่อนไขล่วงหน้า
อืม
ผมไปพบ รองรองนายกรัฐมนตรีเวียดนามสิ่งแรกผมพูดคือว่าผมมาวันนี้ผมไม่มีอะไรจะมาเสนอท่าน
ครับ อืม
ผมไม่มีเงื่อนไขล่วงหน้า ผมไม่มีธงปักล่วงหน้า
อืม
แต่ผมมาพูดจากจริงใจว่าผมอยากเป็นเพื่อนกันเราอยากเป็นเพื่อนกัน เพราะฉะนั้น
มาฟังมาคุย
มาคุยมาคุยกันนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมผมไม่ได้บอกว่าถ้าหากการเจรจาเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณสรยุทธ์ในความเห็นผม
อืม ครับ ฮะ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งเงื่อนไขก่อนว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วถึงจะคุยกับเธอ
อืม
มันไม่มีสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นสมองของเราจะต้องทุกคนจะต้องปลอดโปร่งอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งตั้งธงก่อน
อืม
ถ้าตั้งธงก่อนเรื่องมีเงื่อนไขก่อน ไม่มีทางสำเร็จได้
ไม่เห็นด้วยกับวิธีการตั้งเงื่อนไขแบบนี้
ไม่ควรนั่นนั่นนั่นแบบไหนก็แล้วแต่เถอะ
อ่า
ถ้าเป็นเงื่อนไขก่อนที่จะเจรจาอะไรก็แล้วแต่ไม่สำเร็จ
ก็เหมือนกับมีธงเข้าไปนั่งคุยก็ไม่มีทางสำเร็จก็ท่านมองอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ถ้าหากว่าไม่หากตั้งเงื่อนไขกันนะ
อ่า อันนี้คือที่ไม่เห็นด้วย อ่าขณะเดียวกันก็ก็จะเดินหน้าเข้าไปพูดคุยมีแนวทางพอเห็นไหมคุณพิชัยครับว่ามันจะไปยังไง
ผมยอมรับคุณสรยุทธ์ครับว่างานชิ้นนี้งานที่ทำนี่เป็นงานที่ไม่ใช่ง่ายเลย
อืม
เป็นงานที่ผมว่าทุกท่านที่เป็นกรรมการเนี่ยที่ที่ได้รับเชิญไปเนี่ย
ครับ
จะต้องพยายามอย่างเต็มที่
อืม
ในความเห็นของผมตัวผมเอง
ครับ
ผมพูดนึกในใจตลอดเวลาว่าผมจะเข้าไปทำงานโดยปราศจากธงล่วงหน้า
อืม
โดยจะโดยปราศจากการปักธงล่วงหน้าไว้ก่อน
อืม
ถ้าหากในสมองผมมีความคิด อะไรก่อน แล้วผมเอานั่นน่ะ ไปทำความขัดแย้งเกิดขึ้นในภายในคณะกรรมการ มันก็จะวุ่นยุ่งวุ่นวายกันใหญ่
ไม่ได้เตรียมอะไรเข้าไปเสนอเหรอครับว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ลองดูนะ
no no ผมไม่
ไม่เลย
ไม่ผมปล่อยผมปล่อยว่าง
ฮะ
ผมปล่อยว่าง
อืม
ฟังดูว่าไงมีปัญหาอะไรว่ามากัน
อืม
แล้วถึงถึง
แล้วค่อยมาร่วมกันคิดว่าจะออกยังไง
จะออกยังไงใช่ ผมจะให้กรรมการทั้งหมดท่านท่านพูดกันไปอะ
อืม
ท่านท่านผมเชื่อเหลือเกินมีหลายท่านที่มีความคิดเห็นอยู่แล้วจะพูดเรื่องอะไร
ครับ อืม
นะ
ฮะ
ผมก็มีบ้างเหมือนกัน แต่ว่าผมคงผมคงบอกอะไรพูดอะไรไม่ได้ตอนนี้
อ่า
เป็นการเสียมารยาทถ้าพูดเลยตอนนี้
อ่าเพราะฉะนั้นวันวันนี้ก็ขอยังไม่บอกว่าคิดอะไรยังไงไว้ในใจแต่จะไปฟังก่อน
คิดอย่างเดียวทำยังไงให้ความขัดแย้งลดลงทำยังไงที่ปฏิรูปบ้านเมืองได้บ้างไม่มากก็น้อย
แต่ทำไปทำมาเวทีนี้ผมถามท่านพิชัยตรงๆมันเหมือนกับมีเวทีปุ๊บกลายเป็นเป้าเรื่องการต่อว่าต่อหวานกันฝั่งประชาธิปัตย์ฝั่งพันธมิตรบอกนี่ปาหีนี่ยิ่งขัดแย้งกลายเป็นเวทีแห่งความขัดแย้งเพิ่มขึ้นไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่แล้วครับคุณสรยุทธ์ ผมมองดูว่ารัฐบาลมีเจตนาดี
อืม
คุณยิ่งลักษณ์นายก
ครับ
มีเจตนาดีผมเชื่ออย่างนั้น
อืม
ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ส่วนจะมีเบื้องหลังเบื้องลึกขนาดไหนไงผมไม่ทราบอะแต่ว่าเท่าที่ประกาศอะไรออกมาเนี่ยแถลงออกมาเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลมีเจตนาดีในการที่จะลดความขัดแย้งลด
อืม
ลดความตึงเครียดลง
ครับ
ให้ประชาชนมีความสุขบ้าง
อืม
ผมอยากให้ประชาชนมีความสุขเหมือนอย่างวันนั้นที่ หนูหนูเมชนะ
ครับน้องเมรัชนกแบดมินตัน
แชมเปี้ยน นั่น วันนั้นผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยมีความสุข ไม่มากก็น้อย
เพราะเชียร์ในสิ่งเดียวกัน
ไม่ใช่เชียร์คือคนไทยเด็กเล็กๆคนหนึ่ง
อืม ครับ
สามารถนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยได้
อืม
ได้เป็นแชมเปี้ยนโลก
ครับ
เราดูนี่เราไม่ภูมิใจเลยครับแล้วภูมิใจมีความสุขใจ
ภูมิใจ ทุกคนมีความรู้สึกเดียวกันภูมิใจมีความสุข
ใช่ฮะ ใช่ ถ้าเราคณะกรรมการชุดนี้สามารถทำให้ประชาชน มีความสุขใจไม่ต้องถึงขนาดนั้นอะ
อืม
บ้าง ก็จะเป็นเรื่องที่เราทำสำเร็จ ถือว่าเราเราควรจะพอใจแล้ว
ในการเจรจายุติความขัดแย้งเนี่ย ตราบใดที่คู่ขัดแย้ง
อืม
นะงานนี้คู่ขัดแย้งชัดเจนพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณข้างหนึ่ง ประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์และก็พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอีกข้างหนึ่ง เราเห็นกันอย่างนี้ชัดเจนเนี่ยนะฮะ ถ้าคู่ขัดแย้งข้างหนึ่งคือประชาธิปัตย์กับพันธมิตรไม่เข้ามาร่วมแล้วมันจะสำเร็จได้ยังไง
อันนี้อันนี้อันนี้คุณสรยุทธ์ถามผมซึ่งผมตอบไม่ได้จริงๆนะ
อืม
ตอบไม่ได้ฮะ
ฮะ
เพราะว่าการเจรจาความ แก้ไขความขัดแย้งมันต้องสองมือ
อืม
ถึงตบมันถึงจะดัง
ครับ
มือเดียวตบไม่ดังหรอก
นั่นแหละสิฮะ
แต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำก่อน
อืม
วันนี้ข้อเสนอที่ปฏิรูปนี่มันยังไม่ออกมาอะไรเลยวันนี้เรายังไม่ทราบเลยรูปแบบจะเป็นยังไง
ครับ อืม
เมื่อมีรูปแบบแล้วมันก็นั่งคุยกันแล้วสักสองสามเดือนเป็นยังไงแล้ว ผมผมผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะโน้มน้าวให้อีกฝ่ายหนึ่งมาร่วมด้วย ไม่มากก็น้อย
หวังอย่างนั้น
หวังอย่างนั้นฮะ ก็ถ้าหากว่ามันเงื่อนไขระหว่างคุยนั่นนะมันมีเงื่อนไขต่างๆที่เขาเคยตั้งไว้
อืม
เคยคิดไว้
อืม
มันลดหย่อนลงไป
คือมันเกิดปลดล็อกลงไปในตัวจากการพูดคุย
จากพูดคุยนั้น
ว่ามีอย่างหนึ่งสองสามอย่างนี้
อ่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจหรือเบาลงไปหน่อยก็ได้ผมไม่ทราบ
อ่าแต่คุณพิชัยก็คุ้นเคยกับทางประชาธิปัตย์ยุคปัจจุบันพอสมควรก็ต้องรู้ว่าไม่ง่าย
ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะฮะยุคปัจจุบันผมรู้น้อยมาก
อืม เอาเหรอฮะ
เพราะผมเพราะผมไม่ได้ไปพรรคเลยนี่ครับผมไม่มีตำแหน่งหน้าที่อะไร
เป็นรองประธานสภาที่ปรึกษาประชาธิปัตย์
ใช่แต่ไม่มีประชุมผมผมไม่ได้ไปประชุมศึกษาไม่ได้ประชุมปรึกษาไปครั้งเดียวเห็นว่าไม่มีอะไรพูดกันมากนอกจากไปคุยกัน
อืม ฮะ ทำไมคุณพิชัยถึงไม่พยายามจะอาจจะมีคนถามนะฮะ
อืม
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามทีลองคุยกับคุณอภิสิทธิ์ คุยกับคุณสุเทพคุยกับแกนนำประชาธิปัตย์ยุคปัจจุบันก่อน ว่าเอ๊ะมาร่วมดีไหมหรือไม่ยังไงลองหารือกับทางประชาธิปัตย์ด้วยเชิญฮะ
ข่าวนี้เห็นไหมเรื่องข่าวนี้นะ
ฮะใช่ฮะ
คงไม่ทำอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าหนึ่ง ผมผมห่างจากประชาธิปัตย์มาเป็นหลายปีแล้วไม่ได้เข้าไปในพรรคมาเกือบสองปีแล้ว
อืม
สองผมเคยแนะนำบางอย่างบางประการตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลอยู่
อืม
ในการทำงานบางอย่าง
ครับ
นะคุณอภิสิทธิ์ก็ได้แต่ฟังยิ้มยิ้มแต่ว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรปฏิกิริยาโต้ตอบอะไร
อืม ครับ
อะไรเลย
อืม
ผมจะไม่ลงลึกก็คืออะไร
ครับ
นะฮะ
เคยเข้ามาพยายามที่จะพูดคุยกับสองฝ่าย
คุยกันแล้วหลายอย่างในอดีต
ฝั่งหนึ่งคือคุณอภิสิทธิ์ฝั่งหนึ่งคือคุณนพดลปัทมะที่ปรึกษาคุณทักษิณถูกไหมฮะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเรื่อง